ดวงชะตาคุณที่เกิดลัคนาราศีกุมประจำเดือนมีนาคม เป็นเดือนแห่งความรุ่งโรจน์เจริญรุ่งเรือง ตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ ชาวลัคนาราศีกุมมีดาวจรทับเรือนชะตาหลายดวงในเดือนมีนาคมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่9มีนาดาวศุกร์ทับ15มีนาดาวอังคารทับและดาวเสาร์ก็ทับอยู่แต่ชั้นเดิมทั้งหมดทั้งมวลล้วนได้เป็นเอกนระเกณฑ์เป็นองค์เกณฑ์เป็นองค์นระเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่มั่นคงเป็นเกณฑ์ที่ก่อร่างสร้างตนเป็นเกณฑ์ที่เริ่มต้นเป็นเกณฑ์ที่จะขยับขยาย ในดวงชะตาแล้วนำพาไปสู่ความสำเร็จดวงชะตาชาวราศีกุมจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าพูดถึงเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานชาวราศีกุมคือดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุดหนุนชะตาตั้งแต่5กุมภาที่ผ่านมาแล้วโคจรทับเรือนชะตาในวันที่9มีนาเป็นองค์นระเกณฑ์แปลว่าจะได้เกณฑ์ที่มั่นคงรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จจากการที่เริ่มต้นไว้ตั้งแต่ต้นกุมภา นั้นชาวราศีกุมจึงเป็นจุดขยับขยายเติบโตรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าได้งานต่อก่องานใหม่ขยายการงานมีโอกาสที่จะเดินก้าวหน้าโดดเด่นชัดเจนฟันธง การงานไปได้ดีการเงินดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคดาวอังคารก็โคจรเข้ามาทับเรือนชะตาเป็นเกษตรสลับเรือน เป็นเกษตรสลับเรือนสองชั้นคือกระดุมพระสหัชชะสหัชชะตนุนะตนุกระดุมพระเป็นเกษตรสลับเรือนสลับไปสลับมามันมีเกณฑ์ว่าเป็นช่วงที่หมุนเงินสภาพการก่อเกิดรายได้มีสภาพหมุนเวียนสับเปลี่ยนที่ก่อให้เกิดการขยายตัวการที่จะมีโชคลาภทั้งทางตรงและทางอ้อมจากงานหลักและงานเสริมงานหลักและงานพิเศษต่างๆเป็นผลดีเพราะนั้นคุณที่เกิดในราศีกุมถือว่าการเงินดีโดดเด่นชัดเจนมีรายได้ที่โดดเด่นมีช่องทางรายได้แล้วมูแล้วปัง นะมูแล้วปังแน่นอนต้องใช้สีผึ้งองค์ไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าโชคลาภและเงินตาเจ้าสัวยุคเก้าสีแดงเนี่ยเสริมหนุนวันที่14มีนาคมอาทิตย์ย้ายเข้าเดือนการเงินมันคุณควรจะมี4ตลับนะไอ้ชุด4ตลับเนี่ยก็สลับใช้กันในแต่ละเดือนนะตามเรื่องที่ผมได้บอกกล่าวนะเนี่ย4ตลับเนี่ยคุณจะมีไว้แล้วก็สลับกันใช้อย่างเงี้ยเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีกุมควรใช้ตลับสีแดงเนี่ยหนุนเสริมเปิดดวงชะตาให้ทรัพย์เงินทองไหลมาเทมาแต่ถึงอย่างไรดาวอังคารจะมาทับกับดาวเสาร์หลัง15มีนาไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องระวังฟืนไฟอุบัติเหตุคือเอาง่ายๆนะเห็นชัดนะสังเกตไหม เสาเจออังคารมันเข้ากฎเกณฑ์เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเพศไหม้ชิบหาย ทั้งหมู่โจรกำเริบก่อวุ่นวายแสดงว่าในเดือนมีนาคมหลังวันที่15มีนาคมไป45วันนะ มันจะเกิดไฟไหม้ มันไม่ใช่ไหม้ราศีกุมนะมันไหม้ทั้งประเทศเกิดไฟไหม้เกิดอัคคีภัยและนี่มันเข้าฤดูร้อนทั้งไฟไหม้ป่าไฟเผาหญ้าเผาป่าไฟไหม้เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆต้องระวังกันนะบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมันเกิดไฟไงเพราะดาวนี้มันเกี่ยวข้องกับดวงเมืองด้วยเพราะฉะนั้นในบ้านเมืองจะมีเกณฑ์การเกิดอัคคีภัยทำประกันอัคคีภัยระมัดระวังสายไฟหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นช่องทางล่อแหลมต่อการเกิดอัคคีภัยควรจะมีพระกำแพงศอกกำแพงเขย่งไว้ประจำบ้าน ควรจะมีเหรียญพระราหูทรงครุฑใส่กรอบไว้บูชาในบ้านก็ได้ ไว้กันพันเพลิงกันไฟ คือคุณเกิดราศีกุมเนี่ยเทพพระราหูเนี่ยเป็นเทพประจำตัวต้องติดตัวเหมือนกันนะบางทีมันมีภัยอันเราคาดไม่ถึงเพราะมันทับตัวเองอยู่ ในดาวอังคารและดาวเสาร์เนี่ยนะ ระวังทรัพย์สินและข้าวของมีค่าสูญหายระวังโจรผู้ร้ายนี่คือประมาทไม่ได้ แต่ดูแล้วอย่างไรมันก็ผ่านไปได้หมายถึงว่ามันจะแคล้วคลาดเรื่องอันตรายเพราะรู้แล้วรู้ก่อนใครก็ต้องไปหาทางป้องกันระวัง และอย่าลืมหาของติดตัวที่ว่าพระราหูเนี่ยต้องติดตัวเลยนะของเป็นมงคล ความรักและครอบครัวดาวความรักของชาวราศีกุมเนี่ยดูแล้วดาวความรักโคจรทับและเดินหน้าคู่รักนำพาคนรักเป็นความหวังกำลังใจทำให้เปิดเกิดสิ่งใหม่ๆความรักหวานชื่นมีมุมที่จะก่อเกื้อกูลต่อกันในหลายสถาน เพราะนั้นก็ คนที่มีคนรัก และอยู่ราศีกุมก็ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมจะเป็นผลดีต่อกันมากให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะ สุภาพและอุบัติเหตุก็บอกไปได้หมดแล้วว่าต้องให้ระวังอะไร ประมาทไม่ได้เหมือนกันเพราะดาวเสาร์ดาวอังคารถึงกันเพราะแสดงว่าเดือนมีนาคมมันจะเกิดเหตุเพศภัยทั้งอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นวินาศสันตโลฟืนไฟไฟไหม้น่ากลัวนะต้องจดอันนี้ไว้นะว่าจริงไหมมันไม่ใช่ราศีกุมทุกราศีนะเกิดขึ้นในแผ่นดินนะเกิดขึ้นในบ้านเมืองนะเอาละครับก็ขอให้ชาวราศีกุมจงผ่านพ้น เหตุเพศภัยอีทางบุญญพลังอิมินาปุญญกรรมเมนะบุญที่พระเจ้าสร้างมาแล้วจงคุ้มครองคณะศิษยานุชนผู้มีศรัทธาให้ราศีกุมนั้นพ้นโพยภัยในทุกประการเถิด และอย่าลืม 30 เมษายนนี้จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เป็นดาวใหญ่ย้ายครั้งเดียวดวงเดียวในปีนี้ ดาวดวงอื่นเป็นดาวเล็กๆหมดดาวใหญ่ไม่ได้ย้าย นอกจากดาวพฤหัสบดี 30 เมษายนจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เพราะนั้นเปิดรับเจ้าภาพกรรมการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงกลางเมษายนติดต่อที่ line @funtong.com นะครับอย่าไปช่วงท้ายๆในเดือนเมษาคุณจะเป็นไฟลนก้นแล้ว มันฉุกละหุกนะอันตราย นั้นใครที่จองเหรียญพระราหูเอาไว้แล้วมันตกหล่นไปบ้าง เพราะว่าคุณไปจองที่วัดตรงลานเทพแล้วมันเอกสารมันทาง ต้นขั้วมันมีแต่ว่าที่อยู่ไม่มีที่ติดต่อ ก็ขอให้ติดต่อมาที่ line @funtong.com มาแจ้งสำหรับการตกหล่นสำหรับท่านที่จองเหรียญพระราหู ไว้ตั้งแต่เมื่อตุลาปีที่แล้วและยังไม่ได้รับของนะก็ให้ติดต่อเข้ามาที่ line @funtong.com นะครับเพราะมีตกหล่นจำนวนหนึ่งมันมีต้นขั้วอยู่จะได้เช็คกันได้